สุดท้ายจะเอาผิดอดีตรัฐมนตรีปอปาได้ไหม
อย่างแรกเนี่ยต้องไปถามทาง DSI ในการดำเนินคดีส่วนอย่างที่สองเนี่ยที่กระทรวงเกษตรเนี่ยโดยกรมประมงกรมวิชาการเกษตรกรมปศุสัตว์เนี่ยที่ดำเนินคดีเนี่ยเราดำเนินคดีในเรื่องของปลอมแปลงเอกสารเราไม่ได้ไปดำเนินคดีในเรื่องของเส้นทางการเงินตอนนี้ในเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยเป็นหน้าที่ของทาง
ค่ะ
DSI แล้วผมไม่ได้โยนนะครับเพราะว่าเรามาทางกระทรวงเกษตรเราไม่มีอำนาจเข้าไปดูเส้นทางการเงิน
แต่ว่าเวลาเราหากลิ่นที่เราขยายไปเนี่ยมันจะเห็นอะไรเราบางอย่างที่เชื่อมโยงถูกไหมเพราะว่าเราไปที่เครือข่ายทั้งชิปปิ้งทีทั้งหน่วยงานทั้งองค์กรต่างๆเนี่ยมันพอจะเห็นกลิ่นเห็นอะไรใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ในกระบวนการเนี่ยเป็นหน้าที่
ถ้าดูได้อะ
DSI ที่จะต้องไปเอาผิดเอาเรื่องเอาราวถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับคือในการดำเนินคดีทางกฎหมายเนี่ยถ้าเราใช้ความรู้สึกดำเนินคดีได้เนี่ยไอ้ถึงรัฐมนตรีปอปาแน่นอนครับคุณอมรรัตน์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องมีหลักฐานเอกสารให้ชัดเจนในการที่จะเอาผิดใครสักคนหนึ่งนะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเราได้ส่งหลักฐานในเรื่องการนำเข้าในเรื่องของไอ้เส้นทางต่างๆเนี่ยให้กับทาง DSI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว